Allah sallallahu ala Taha sallallahu ala Taha sallallahu.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ รายการครอบครัวอบอุ่นจะพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของบทเรียนชีวิต พูดถึงบทเรียนชีวิตก็ทำให้เรานึกถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา ทำให้เราได้ข้อคิด คำสอน ข้อเตือนใจ ข้อเตือนสติ จากเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามา ชีวิตเราก็มีบทเรียนกันมากมายนับไม่ถ้วน เราก็จะสังเกตได้นะจากลูกหลานของเราแม้กระทั่งเบบีเองเธอก็มีบทเรียนของเธอ ในการที่จะต้องดิ้นรนเพื่อให้ได้ รับอาหารหรือความปลอดภัย เช่นเธอจะต้องส่งเสียงร้อง คุณพ่อคุณแม่ก็เดาเอาว่าร้องหิวหรือว่าร้องจากความไม่สะอาดหรือว่าร้องจากการเจ็บปวดหรือมี มดมากัด อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์ว่าถ้าเขาร้องแล้วเขาได้รับการตอบสนองแบบนี้นะ แล้วพอโตมาก็มีการพูดบอกนู่นนี่นั่น หรือแม้กระทั่ง คุณลูกคุณหลานอายุสัก9 เดือน เขาอยากที่จะ ลุกยืน เดินต่อจากการที่เขานอนนั่งมานานนะ เขาก็จะเดินล้มเดินล้มเมื่อเข้าช่วง9 เดือน10 เดือน11 เดือน ถึงแม้จะล้มแล้วเขาก็ยังทำซ้ำอีกแต่เขาก็จะหาวิธีว่าคราวนี้เขาจะล้มอย่างไรไม่ให้เจ็บ หรือล้มอย่างไรให้เจ็บน้อยที่สุดแล้วก็ยืนให้ได้นานที่สุดแล้วก็ก้าวออกไปให้ได้ เดินเข้าไปเดินออกไป1ก้าว2ก้าวล้มปากแตกเลือดไหล ร้องจากขึ้นมาเนี่ย เขาก็ยังไม่หยุดที่จะเดิน เลือดยังติดปากอยู่เลยเขาก็เดินต่อไปพร้อมกับรอยยิ้ม เมื่อเราทบทวนพฤติกรรมของบุตรหลานที่เราสังเกตเห็นตามที่ดิฉันได้พูดบอกไป ทำให้เรามีกำลังใจมีแรงใจในการที่จะสู้กับความยากลำบากดูสิคุณหนูอายุ11 เดือน12 เดือน เลือดยังติดปากอยู่เลยเพราะนั้นในความเจ็บยังมีอยู่แน่นอน แต่เขาก็ไม่หวาดกลัวในการที่จะก้าวเดินเพื่อการเติบโตของชีวิต เพราะนั้น เราเอง เราก็จะได้บทเรียนจาก บุคคลรอบข้าง บทเรียนจากตัวเราเอง อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือบทเรียนที่เราได้รับเนี่ย เราได้ตระหนักถึงความเมตตาที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีให้กับมนุษย์เราในหลากหลายรูปแบบ แม้กระทั่งเด็กๆเป็นความเมตตาที่ยิ่งใหญ่เป็นความบริสุทธิ์ที่เขาได้รับ ในการที่เขาเชื่อมั่น ว่าถึงแม้เขาจะเจ็บ เลือดไหล ปากแตก แต่เขาเชื่อว่าเราเมตตาให้เขาเนี่ย เดินต่อก้าวเข้าไปข้างหน้าได้ แล้วเขาก็สำเร็จ อันนี้เป็นสิ่งที่เราทบทวนแล้วก็ตระหนักถึงนะ หรือแม้กระทั่งนกที่เขาออกจากรัง เขาไม่รู้ว่าจะมีอาหารอยู่ตรงไหนแต่เขาเชื่อมั่นว่าต้องมีอาหารแน่นอน แล้วเขาก็ได้อาหารอย่างมากมายเลี้ยงตัวเองเลี้ยงลูกที่รออยู่ในรัง ตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งในเรื่องของอีหม่าน ที่เรามีกับบทเรียนชีวิตที่เราได้รับ แล้วกำลังจะก้าวต่อไปสู่บทเรียนใหม่ๆอีกที่นับไม่ถ้วนจนกว่าจะถึงอายันของเรา ค่ะวันนี้มากับคุณอดีเชิญคุณอดีพบคุณผู้ชมค่ะ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็หัวข้อวันนี้ก็เกี่ยวกับบทเรียนชีวิตนะครับ อย่างที่อาจารย์มาเรียมได้เรียนกับท่านพี่น้องไปแล้วนะครับว่า ในเรื่องของบทเรียนชีวิตเนี่ยก็รวมไปถึงคำ ข้อคิดคำสอนข้อเตือนใจ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นบทเรียนชีวิต ซึ่งบทเรียนชีวิตเนี่ยเราอาจจะได้มาจาก บุคคลรอบข้างหรือแม้แต่กระทั่งตัวของเราเองนะครับอย่างที่อาจารย์มาเรียมบอกไปแล้วนะครับว่าแม้กระทั่งเด็กเล็กๆเนี่ยนะครับเขาก็มีบทเรียนของเขาเองนะครับในการที่เขาจะต้องเจริญเติบโตนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในทุกๆชีวิตนะครับก็จะมีบทเรียนที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องมาทบทวนกันว่าเราได้บทเรียนอะไรบ้างตั้งแต่ที่เราเนี่ยเกิดมาจนกระทั่งถึงณปัจจุบันนี้ ซึ่งพอพูดถึงบทเรียนข้อคิดข้อเตือนใจต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยก็มีอายะห์อัลกุรอานที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้นะครับเกี่ยวกับสัญญาณของพระองค์ ในอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับว่าซะนุรีฮิมอายาตินาฟิลอาฟากี วะฟีอันฟุซิฮิม ในอายะนี้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับว่าเราจะให้พวกเขาได้เห็นสัญญาณทั้งหลายของเราในขอบเขตอันไกลโพ้นและในตัวของพวกเขาเอง จากอายะดังกล่าวนะครับในตัฟซีรตอบารีนะครับได้อธิบาย ในวรรคที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับว่าวะฟีอัมฟุซิฮิมตรงนี้นะครับในตัฟซีรอัตตอบารีได้อธิบายเอาไว้นะครับว่า ในตัวของพวกเขาเองเนี่ยก็คือบททดสอบนะครับการเจ็บไข้ได้ป่วยที่เกิดขึ้นกับตัวของเขาเองอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณในตัวของมนุษย์แต่ละคน และในตัฟซีรอัสซะดีนะครับได้อธิบายเอาไว้นะครับเกี่ยวกับ วรรคเดียวกันนี้เนี่ยนะครับว่าวะฟีอัมฟุซิฮิมก็คือความหมายเนี่ยก็คือในตัวของพวกเขาเองในตัฟซีรอัสซะดีได้อธิบายเอาไว้นะครับว่า ก็คือการสร้าง ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการสร้างสรรค์นะครับร่างกายของมนุษย์เป็นสัญญาณถึงความยิ่งใหญ่ในการสร้างแล้วก็ ใน ความสามารถของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในตัวเรานะครับก็มีสัญญาณให้เราได้ใคร่ครวญหลายอย่างด้วยกันนะครับ อย่างที่ยกไปอายะห์อัลกุรอานเมื่อสักครู่เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่า ในร่างกายของเราเนี่ย ได้แสดงให้เห็นนะครับถึงเดชานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แสดงให้เห็นถึง ความสามารถของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นผู้ทรงสร้าง อย่างที่ได้เรียนกับท่านพี่น้องไปแล้วนะครับว่าในร่างกายของเราเนี่ยมีระบบต่างๆที่ซับซ้อนมากมาย มันก็เป็นสัญญาณให้เราได้ใคร่ครวญนะครับถึง การสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และในร่างกายของเราเนี่ยก็มีสัญญาณบ่งบอกหลายอย่างด้วยกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะไปเชื่อมโยงกับในสัปดาห์ก่อนๆที่เราได้กล่าว นะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงสร้าง มนุษย์มานะครับ จากเพศชายแล้วก็เพศหญิง เพราะฉะนั้นในร่างกายของเราเนี่ยก็มีสัญญาณต่างๆบ่งชี้นะครับว่าเราเนี่ยเป็นเพศอะไร อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยได้รับบทเรียนเราได้รับข้อคิดข้อเตือนใจแล้วว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ทรง สร้างสรรค์มันขึ้นมา และในการสร้างสรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับด้วยกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยฮิกมะห์เนี่ย ในการสร้างในร่างกายของเรานะครับอวัยวะที่ถูกจัดเรียงเอาไว้ว่ามือต้องอยู่ตรงไหนตาต้องอยู่ตรงไหนเนี่ย ก็เป็นความเมตตาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีให้เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงจัดเรียงอวัยวะต่างๆในร่างกายของมนุษย์เนี่ยในสภาพที่เหมาะสมแก่การใช้ชีวิตของมนุษย์เองถ้าหากเราได้ สังเกตนะครับจากบรรดาสรรพสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นนกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะเห็นได้ว่า นกเนี่ยมี คุณสมบัติในด้านของการมองเห็นเนี่ยที่ดีกว่ามนุษย์มากมายหลายเท่า นั้นก็เป็นการสร้างของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่แสดงให้เห็นถึงฮิกมะห์ของพระองค์แสดงให้เห็นถึงเดชานุภาพของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างแต่ละสิ่งแต่ละอย่างมาเนี่ยในสภาพที่เหมาะสม นะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่า เราดูในตัวของเราก่อนนะครับว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมนุษย์มาเนี่ยมีแค่เพศชายแล้วก็เพศหญิง เราจำแนกได้อย่างไรว่าเป็นเพศชายและเพศหญิงเราสามารถดูได้จาก สรีระร่างกายนะครับผู้ชายกับผู้หญิงจะไม่เหมือนกันและที่ชัดเจนที่สุดนั่นก็คือ อวัยวะเพศตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ชัดเจนนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ชี้ชัดให้เห็นว่าเรามีแค่เพศชายและเพศหญิง เพราะฉะนั้นนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงให้เราได้เห็นสัญญาณต่างๆเหล่านี้เนี่ย เพื่อที่เราจะได้ใคร่ครวญนะครับถึงการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และในอีกความหมายหนึ่งที่นักตัฟซีรได้อธิบายเอาไว้นั่นก็คือในเรื่องของบททดสอบการเจ็บไข้ได้ป่วยที่เกิดขึ้นกับเรา นะครับก็เป็นสัญญาณที่ให้เราได้ใคร่ครวญเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเราก็ได้ยินกันอยู่บ่อยครั้งนะครับ ที่บรรดาผู้รู้ได้ กล่าวถึงนะครับเกี่ยวกับบททดสอบต่างๆเหล่านี้นะครับโดยมีอายะห์อัลกุรอานที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้นะครับว่า กุลุนัฟซินซาอิกอตุลเมาตวะนะบลูกุมบิชชัรริวัลคอยริฟิตนะฮ์วะอิลัยนาตุรญะอูน ในอายะห์นี้นะครับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับว่าทุกชีวิตย่อมลิ้มรสความตาย และเราจะทดสอบพวกเจ้าด้วยความชั่วและความดีและพวกเจ้าจะต้องกลับไปหาเราอย่างแน่นอน เราได้ยินกันอยู่บ่อยครั้งนะครับเกี่ยวกับการ ที่มนุษย์เราเนี่ย ถูกทดสอบ บททดสอบต่างๆนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะได้ยินกันอยู่บ่อยครั้งเกี่ยวกับการบรรยายนะครับเรื่องบททดสอบของชีวิตบททดสอบต่างๆเหล่านี้นะครับ โดยที่อันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราจะได้ใคร่ครวญนะครับถึงบททดสอบที่ผ่านมาว่าเราเนี่ยได้รับอะไรบ้างจากบททดสอบที่ผ่านมา เราจะคงไม่เป็นคนที่ อินอยู่เพียงแค่บางช่วงเวลาว่าช่วงนี้เราโดนบททดสอบเราก็รำลึกถึงอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วพอผ่านจากบททดสอบตรงนั้นมาแล้วเราก็ลืมสิ่งที่เราเคยประสบมา เราก็เผลอกลับไปทำสิ่งที่เราเนี่ยผิดพลาดไป จากในอายะห์อัลกุรอานเมื่อสักครู่นะครับ ก็ได้มีการ อธิบายเอาไว้นะครับ ว่าก็เป็นการที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงชี้ให้เห็นว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะทดสอบด้วยกับการที่ให้เราได้พบอุปสรรคปัญหาในชีวิต และบางครั้งเนี่ยอาจจะถูกทดสอบด้วยกับ ปัจจัยยังชีพที่กว้างขวางนะครับเพื่อที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทดสอบว่าใครเป็นผู้ที่ขอบคุณใครเป็นผู้ที่ปฏิเสธใครบ้างเป็นผู้ที่อดทนใครบ้างเป็นผู้ที่ หมดหวัง ตรงนี้นะครับอิบนุอับบาสได้ให้ความหมายนะของคำว่าวะนับอลูกุมก็คือว่าและเราจะทดสอบพวกเจ้าตรงนี้เนี่ยอิบนุอับบาสได้อธิบายเอาไว้นะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทดสอบด้วยความชั่วและความดีนะครับ หมายความว่าทั้งความสุขความทุกข์นะครับสุขภาพที่ดีการเจ็บป่วยเนี่ย ร่ำรวยยากจน การ ยอมจำนนต่ออัลเลาะห์การเนรคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้เนี่ยก็เป็นการทดสอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเรียนรู้กันมาตลอดนะครับว่าในเรื่องของบททดสอบเนี่ยจะไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่รูปแบบของความยากลำบากเท่านั้นแต่ยังถูก ตีวงออกไปในเรื่องของ ความดีก็ถือว่าเป็นบททดสอบเช่นเดียวกันนะครับจากการอธิบายของอิบนุอับบาสได้อธิบายเอาไว้นะครับทั้งความชั่วและความดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นบททดสอบเช่นเดียวกันนะครับ และในอายะห์ดังกล่าวนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับว่าอิไลนาตุรญาอูนนะครับตรงนี้เนี่ยก็ได้มีการอธิบายไว้นะครับว่าและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนนะครับผลแห่งการกระทำตามผลงานที่ได้กระทำไว้นะครับว่าใครเนี่ยอยู่ในหมู่ผู้ศรัทธาใครอยู่ในหมู่ผู้ที่เนรคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตรงนี้เราจะเห็นนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมนุษย์มาเนี่ย แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงทดสอบมนุษย์ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่า ในตัวของเราก็มีสัญญาณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ให้เราเนี่ยได้ ใคร่ครวญนะครับถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้ นอกจากนี้แล้วนะครับในสัญญาณของตัวเราก็ยังมีเรื่องของ อายุไขเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็มีอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับว่า อะวะลัมนุอัมมิรกุมมายะตะซักกะรูฟีฮิมันตะซักกะร และเรามิได้ให้อายุขัยของพวกเจ้ายืนนานพอดอกหรือเพื่อผู้ที่ใคร่ครวญจะได้รำลึกถึงข้อตักเตือน อันนี้ก็เป็นอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ชี้ให้เราได้เห็นนะครับว่าในอายุขัยของเราเนี่ยเพื่อที่จะให้เราได้ใคร่ครวญแล้วก็รำลึกถึงข้อตักเตือน ตรงนี้นะครับก็ มีบทความนะครับในหนังสืออัลฟาวาอิดของอิบนุกอยยิมนะครับได้กล่าวถึงเกี่ยวกับอายุขัยของมนุษย์เอาไว้นะครับ ว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ย ต่างอยู่บนร่องรอยแห่งความ ต่างอยู่บนร่องรอยแห่งการเดินทางนะครับ บางชีวิตเนี่ยก็จะล่องลอยไม่ล่องลอยไปสู่สวรรค์ก็จะ เข้าไปยังขุมนรก ตรงนี้เนี่ยอิบนุกอยยิมก็ได้กล่าวต่อนะครับว่า หากเขามีอายุที่ยืนยาวแล้วเขาก็ปฏิบัติการงานที่ดีนะครับ ยิ่งเขามีชีวิตยาวนานมากเท่าไหร่เนี่ย ช่วงเวลาชีวิตที่เขาเหลืออยู่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีค่าแล้วก็เกิดประโยชน์แก่ตัวเขา ตรงกันข้ามนะครับถ้าหากว่าชีวิตนั้นเนี่ยเป็นชีวิตที่ดำรงอยู่บนการฝ่าฝืนหลักการของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของชีวิตเขานั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ เพิ่มแต่ภาระให้กับเขาเพิ่มการลงโทษให้แก่เขาเพิ่มความเจ็บปวดให้แก่เขา ตรงนี้เราจะเห็นนะครับว่ามันก็เป็นบทเรียนให้เราได้ทบทวนเช่นเดียวกันว่าในวันนี้เนี่ยเราได้ใช้ชีวิตของเราเนี่ยอยู่กับสิ่งใดบ้าง อยู่กับในสิ่งที่เป็น สิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ หรือว่าเราอยู่ในสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งห้าม เรากำลังอยู่ในหมู่ผู้ที่ฝ่าฝืนหรือเรากำลังอยู่ในหมู่ผู้ที่ยอมจำนนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันก็จะเป็นตัวชี้วัดให้เราได้เห็นว่าในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของชีวิตเราเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ มีค่าหรือจะเป็นช่วงเวลาที่เพิ่มภาระเพิ่มความเจ็บปวดให้แก่เรา นี่ก็ถือว่าเป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่เราได้ใคร่ครวญนะครับถึง อายุขัยของเรา นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของอายุขัยเช่นเดียวกัน ในหะดีษนะครับที่ ในหะดีษที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้นะครับว่า เป็นหะดีษที่ท่านที่ซอฮาบะห์เนี่ยได้ถามกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับว่าอายุนนาซีคอยรุนนะครับ ซอฮาบะห์เนี่ยได้ถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับว่ามนุษย์คนใดเนี่ยที่ประเสริฐที่สุดนะครับมนุษย์คนใดที่ดีที่สุด ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ตอบกลับไปนะครับว่ามันตอละอุมุรุฮูวะฮะซุนะอามัลูฮู ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวตอบกลับไปนะครับว่าคนที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือคนที่มีอายุยืนและประกอบ ความดี และบรรดาซอฮาบะห์และซอฮาบะห์ก็ได้ถามต่อนะครับว่าฟาอายุนนัสชัรรุนนะครับซอฮาบะห์ก็ได้ถามว่าและ มนุษย์คนใดที่เป็นคนที่เลวร้ายที่สุด ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวตอบกลับไปนะว่ามันตอละอุมุรุฮูวะซาอาอามัลูฮู ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตอบกลับไปนะว่าและคนที่เลวร้ายที่สุดในหมู่พวกท่านก็คือคนที่มีอายุยืนแต่ประกอบการงาน อันน่ารังเกียจ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้เราได้รู้นะครับว่า คนที่มีอายุยืนเนี่ยจะเป็นได้ทั้งคนที่ดีและจะเป็นได้ทั้งคนที่ ไม่ดี คนที่มีอายุยืนและถือว่าเป็นคนดีเนี่ยก็คือคนที่เขาเนี่ยประกอบคุณงามความดี แต่คนที่มีอายุยืน แต่ก็ถูกถือว่าเป็นคนที่ไม่ดีเนี่ย ก็หมายถึงคนที่เขาเนี่ยมีอายุยืนพร้อมกับการที่เขาเนี่ยประกอบการงานที่ไม่ดี ตรงนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันก็จะเป็นบทเรียนให้เราได้ทบทวนว่าในวันนี้เนี่ยเราได้ใช้ชีวิตของเราเนี่ยอยู่กับอะไรบ้างถ้าหากเราอยู่กับการประกอบคุณงามความดีนั่นก็หมายความว่าชีวิตของเราที่เหลืออยู่เนี่ยช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของเราเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มีค่าเราจะได้เพิ่มพูนความดีของเราเพิ่มมากขึ้นจากปัจจุบัน แต่ถ้าเป็น ชีวิตที่อยู่กับ สิ่งผิดหลักการ อยู่กับการฝ่าฝืนคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ช่วงเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่เพิ่มภาระเพิ่มบทลงโทษเพิ่มความเจ็บปวดให้แก่เรา อันนี้ก็เป็นบทเรียนอย่างหนึ่งที่เราได้ทบทวนนะครับว่าเป็นบทเรียนในตัวของเราตามอายะห์อัลกุรอานที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้นะครับ
ค่ะ <coughs> อัลฮัมดุลิลละห์นะคะ อันนี้ก็เป็นการทบทวนบทเรียนจากคุณรดีพูดในช่วงสุดท้าย เพราะนั้นจาก ข้อแรกที่คุณรดีพูดถึงก็คือให้เราพิจารณาใคร่ครวญตามที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้ว่าในร่างกายของเรา ถ้าเราพินิจพิจารณาแล้วเราจะพบได้เลยนะคะว่าเป็นเดชานุภาพของพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการสร้าง ร่างกายของเรามาด้วยความงดงาม แล้วก็ทำหน้าที่อย่างดีงาม แล้วก็ทำหน้าที่บทบาททางเพศ มีสองเพศก็คือเพศหญิงกับเพศชาย ตามที่พระองค์ทรงยืนยันไว้อย่างชัดเจน เมื่อเราพิจารณาเรื่องของสุขภาพ ตัวเราถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่ง ขณะที่เรามีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ จะทำให้เราทำ อามานอิบาดะห์ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ท่านผู้ชมที่เป็นผู้สูงอายุรวมทั้งผู้พูดก็สูงอายุแล้วนะ เราก็จะรู้สึกได้ เราเริ่มปวดเข่า เข่าเสื่อม กระดูกหลังเสื่อม ทำให้เราสุญูดรุกัวะได้ไม่เรียบร้อยสมบูรณ์เหมือนสมัยตอนที่เป็น หนุ่มสาววัยรุ่น อันนี้เห็นได้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นการที่เราดูแลสุขภาพให้แข็งแรงสมบูรณ์ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่ง พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงมีพระบัญชาไว้นะ คนที่มีสุขภาพแข็งแรงย่อมดีกว่าผู้ที่มีสุขภาพอ่อนแอ เพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงสุขภาพทำให้เรานึกถึงดุอาตื่นนอนนะ พอตื่นมาเราก็อ่านอัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีอะฮยานาบะนะมาอามาตนาวะอิลัยฮินนุซูร ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เมตตาให้เรามีชีวิตตื่นขึ้นมา มีลมหายใจ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ และยังพระองค์ เราจะต้องกลับไป เป็นดุอาที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะ หนึ่งขอบคุณพระองค์ในความเมตตา จากการที่เราหลับก็คือเราตายในช่วงที่เราหลับไป ตื่นขึ้นมาเราก็ยังมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ จากนอน ลุกนั่ง จากนั่งลุกขึ้นเดินเข้าห้องน้ำทำละหมาดทำอิบาดะห์ทำกิจวัตรประจำวันได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์อัลฮัมดุลิลละห์อันนี้เป็นความเมตตาเป็น บทเรียนชีวิตที่เราต้องพิจารณาทุกครั้งที่เราอ่านดุอาหรืออ่านอัลกุรอานหรือทำละหมาด เราได้ข้อคิดข้อเตือนใจ ก็คือหนึ่ง เราจะต้องกลับไปหาพระองค์จะไปวันนี้พรุ่งนี้เราไม่รู้ แล้วก็เราจะเห็นได้ชัดว่าทุกนาทีมีคุณค่ามีความหมายกับชีวิตเรา แล้วเราส่วนใหญ่ก็อยู่ในหมู่ผู้ที่ขาดทุนถ้าเราไม่เข้มแข็งด้วยอีหม่านและตักวา เพราะนั้นช่วงเวลา10วัน แรกของเดือนซุลฮิจญะห์นี่ก็ผ่านไปแล้ว3วันเร็วมากเลยนะคะเหลืออีกเพียง7วันก็ขอ เชิญชวน พี่น้องผู้ศรัทธา ร่วมกันในการทำความดีบริจาคทานเพื่อ เด็กกำพร้าเพื่อการเผยแพร่ศาสนาของยะตีมทีวีเพื่อบ้านหทัยรักเพื่อโรงเรียนศรัทธาชน เพื่อมูลนิธิอันอิห์ซานผู้ประสบภัยผู้ลี้ภัยอันนี้เป็นภารกิจของ ทาง มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อเด็กกำพร้าที่เราดูแลรับผิดชอบกันแล้วก็เรียนเชิญทำกุรบานเนื้อก้อนโตเพื่อเด็กกำพร้า วัวก็ส่วนละ 4,000 บาท แพะแกะตัวละ 5,000 บาท ตรงนี้เป็นคำพูดที่น่ารักมากจากใจของเด็กกำพร้านะ เนื้อก้อนโตเพื่อเด็กกำพร้าตั้งแต่พ่อหนูเสียชีวิตไปหนูยังไม่เคยกินเนื้อเลย หนูก็จะได้กินเนื้อกุรบานจากพี่น้องผู้ศรัทธาที่จะบริจาคให้หนูๆนั่นแหละ อันนี้เป็นบทเรียนชีวิตที่เราทำแล้วเราก็จะจดจำนะ เพราะฉะนั้นในความทรงจำของเราเนี่ยเราจะรู้สึกได้ขณะที่เราทำความดี เราจะมีความสุข มีความภูมิใจ มีความปลาบปลื้ม ที่เราทำ เรามีมากก็ให้มาก เรามีน้อยก็ให้น้อย อันนี้ก็ตามกำลังความสามารถ ส่วนผู้ที่ยังไม่มีความสามารถทำในปีนี้ก็มีวิธีการนะ เรามีเงินเดือนไม่มาก แต่เราหยอดกระปุกให้เด็กกำพร้า หยอดกระปุกเพื่อทำกุรบานวันละ 20 บาท เพราะนั้นเมื่อสิ้นปี 365 วันเราก็จะมีอินชาอัลลอฮ์สัก 7,000 บาท นะได้แพะได้แกะ1ตัวหรือได้วัว1ส่วน อันนี้อินชาอัลลอฮ์เป็นวิธีการในการที่จะควบคุมตัวเราเอง เพราะนั้นบทเรียนชีวิตเนี่ย บทเรียนแต่ละบทที่ผ่านเข้ามาเพื่อพัฒนาจิตใจร่างกายของเราให้เติบโตตามวัย ถึงแม้บอกว่าแก่แล้วไม่เติบโต ร่างกายที่แก่ไปตามวัย แต่จิตใจจะต้องสูงตามวัย อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ เพราะนั้นเราเกิดมาเพื่อการเรียนรู้ เพื่อเรียนรู้เพื่อให้เกิดการพัฒนา พัฒนาเพื่อให้เกิดการควบคุมตัวเราเอง ตามที่พระองค์ทรงสั่งใช้ออกห่างจากสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม เพราะนั้นการที่เรา บริจาคเราทำกุรบาน เพื่อหวังความเมตตาจากพระองค์ เพื่อใกล้ชิดพระองค์เหมือนที่เราอ่านอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีม กอยรินมักดูบิอะลัยฮิมวะลัดดอลลีน ขอพระองค์ทรงคุ้มครองเราเนี่ยให้พ้นจากผู้ที่พระองค์ทรงโกรธ พ้นจากผู้ที่หลงผิด เพราะนั้นเรารีบทำสิ่งดีๆในช่วง เวลาพิเศษที่เราได้รับสิทธิพิเศษใน 10 วันแรกนี่ก็เหลือแค่ 7 วันเราก็รีบเร่งทำในส่วนตรงนี้ ขอพระองค์ทรงโปรดประทานความเมตตาทรงทำให้การงานของพวกเราอยู่ในทางที่เที่ยงตรง และเป็นการงานที่พระองค์ทรงตอบรับ ตรงนี้ถ้า เรา มีบทเรียนเช่นเราตั้งใจเลยนะคะว่า เราจะ บริจาคทุกเดือน เดือนละ 500 300 200 หรือเราจะรวบรวมเงินที่เรามีอยู่เพื่อ ทำกุรบาน ใจเราก็เริ่มลังเลนะ โอ้โห ตั้งหลายตังค์เสียดายนู่นนี่นั่น อันนี้ก็เป็นการ บันทึกประสบการณ์ของตัวเองว่าเราทำได้พอเราก้าวผ่านว่าเราทำได้เรารีบบันทึกลงในสมุดนอกจากความจำแล้วจะทำให้เรามีพลังก้าวต่อที่จะทำความดีซ้ำอีก เพราะนั้นประสบการณ์บทเรียนชีวิตที่ผ่านเข้ามาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นการย้ำเตือนเพื่อให้เกิดการตกผลึกในอิหม่านและตักวาที่เรามีแต่ถ้าเราไม่ใคร่ครวญบทเรียนที่ผ่านไปทำให้เราลืมแล้วไม่ได้นำมาพินิจพิจารณาทำให้เราห่างไกลพระองค์ทำให้เราหลงทางกับความเพลิดเพลินของดุนยา กับการล่อลวงของชัยฏอนที่ชวนเราไปค่ะเชิญคุณโรดีเพิ่มเติมค่ะ
ครับก็จากที่อาจารย์มาเรียนพูดไปเมื่อสักครู่นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของ10 วันแรกซุลฮิจญะห์หรือแม้แต่กระทั่งการบริจาค ต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนให้เราได้เช่นเดียวกันนะครับว่าเราสามารถใช้บทเรียนจากในช่วงเวลาแห่งความประเสริฐก่อนหน้านี้ที่เราผ่านพ้นมาได้ไม่นานนั่นก็คือในช่วง เวลาที่ประเสริฐในช่วงของเดือนรอมฎอน ในช่วงเดือนรอมฎอนที่ผ่านมานะครับในช่วง10 วันสุดท้ายเนี่ย เราต่างจะพบกับข้อบกพร่องของแต่ละบุคคลนะครับในการที่เราปฏิบัติอามานความดีเนี่ย ยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ นะครับว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะนำมาแก้ไขกันในช่วง10 วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นะครับว่าในช่วง10 คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนเรามีข้อผิดพลาดเรามีการบกพร่องทั้งในการปฏิบัติตามคำสั่งใช้คำสั่งห้าม เราต่างมีข้อบกพร่องเราก็ถือตรงนั้นเนี่ยมาเป็นบทเรียนว่า ถ้าหากว่าเราได้กลับมาพบกับช่วงเวลาที่ประเสริฐอย่างเช่น10 วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนเนี่ย ก็จะ เป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ยจะใช้ช่วงเวลาเหล่านั้นแสวงหาความดีเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะวันนี้เราคุยกันนะคะในเรื่องบทเรียนชีวิตเพราะนั้นเท่าที่เราจำความได้จนถึงณวันนี้เราก็จะเห็นเลยนะว่าเรามีบทเรียนมากมายหลากหลายแล้วก็การที่เราทบทวนทำให้เราใกล้ชิดพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็มีพลังที่จะทำความดีเพิ่มมากขึ้นร่วมกันบริจาคและร่วมกันทำกุรบานตามที่เราได้นำเสนอไปเดี๋ยวเราพักสักครู่เรามาตามกันต่อในช่วงที่2สักครู่ค่ะ
Allah sallallahu ala Taha sallallahu ala Taha sallallahu.